สวัสดีครับ พบกับรายการ Crackers Basic Podcast นะครับ วันนี้เป็น episode ที่ สี่สิบแปด แล้วก็เรายังอยู่ในซีรีส์นักปรัชญาการเมืองนะครับ ในวันนี้จะมาชวนทุกท่านสำรวจความคิดของ นักปรัชญาการเมืองคนสำคัญอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่า Leo Strauss นะครับ โดยอธิบายผ่านแนวคิดแบบ The Basic นะครับ ผ่านงานชิ้นเอกของ Strauss ชิ้นที่ชื่อว่า Natural Right and History ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ โลกในศตวรรษที่ ยี่สิบ เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงนะครับ ทั้งสงครามโลก การล่มสลายของลัทธิจักรวรรดินิยมนะครับ เกิดสงครามเย็น แล้วก็การเฟื่องฟูขึ้นมาของลัทธิเสรีนิยมประชาธิปไตยนะครับ แต่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สิ่งที่กำลังสั่นคลอนอย่างหนักก็คือพื้นฐานของสิ่งที่เรียกว่าความดีแล้วก็ความยุติธรรม ซึ่งจริงๆก็เป็นประเด็นถกเถียงมาตั้งแต่ยุคกรีกโบราณแล้วสำหรับท่านผู้ฟังที่ฟังมาตั้งแต่ episode ต้นๆเกี่ยวกับความคิดทางการเมืองในช่วงสมัยกรีกโบราณ ก็จะเห็นว่าเรื่องของความดีความยุติธรรมก็เป็นสิ่งที่ถูกคบคิดมานานแล้วนะครับ จนกระทั่งศตวรรษที่ ยี่สิบ ก็เช่นกัน คำถามก็คือมันมีอยู่จริงไหมนะครับ สิ่งที่เรียกว่า ความจริงสากลนะครับ หรือว่า มันเป็นเพียงสิ่งที่ขึ้นอยู่กับบริบท ในแต่ละยุคแต่ละสังคมนะครับ นี่คือจุดที่ Leo Strauss เสนอแนวคิดเรื่อง natural right นะครับ สิทธิธรรมชาติที่ เขาเสนอขึ้นมาเพื่อเอ่อต่อกรกับแนวคิดที่เรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์นิยมหรือ historicism นะครับ แล้วก็สัมพัทธนิยมนะฮะ relativism ครับ เรามาดูประเด็นแรกนะครับ ธรรมชาติ สิทธิ์หรือว่าสิทธิตามธรรมชาตินะครับ เผชิญกับประวัติศาสตร์นิยมนะฮะ เป็นสงครามที่ สู้กันว่าเพื่อว่าด้วยศีลธรรมว่าเป็นสากลหรือเปล่านะครับ ในมุมของประวัติศาสตร์นิยมก่อน ในมุมของลัทธิประวัติศาสตร์นิยมเชื่อว่าความดี ความเลว ความยุติธรรม ความไม่ยุติธรรม มันขึ้นอยู่กับยุคสมัย แล้วก็วัฒนธรรมนะครับ ดังนั้นมันจึงไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเป็นหลักสากลหรือ universal ที่ใช้ได้ <coughs> ทุกที่ทุกเวลานะครับ ตัวอย่างเช่นในยุคหนึ่งนะในยุโรปในยุคกลาง เวลาเราพูดถึง สถาบันกษัตริย์หรือ ตัวของผู้ปกครองนะครับ ในที่นี้ก็ได้รับ อำนาจบัญชามาจากพระเจ้านะครับ และในยุคนั้นมันคือความจริง แต่ว่าในยุคของลัทธิเสรีนิยมนะครับ สิ่งเหล่านั้นก็ถูกท้าทายนะครับ ถูกท้าทาย สิทธิเสรีภาพของปัจเจกกลายเป็นหลักสำคัญสูงสุด แล้วก็พระเจ้าก็ถูกดึงให้ห่างออกมาจากคำอธิบายในทางการเมืองเป็นต้น แบบนี้คือวิธีคิดแบบประวัติศาสตร์นิยม แต่ละยุคสมัยแต่ละสังคมก็จะมีความจริงที่แตกต่างกันนะครับ แต่สตราส์มองว่าถ้าเรายอมรับว่ามันไม่มีอะไรที่จริงอย่างแท้จริงสักอย่างสุดท้าย เราจะไม่มีหลักยึดเหนี่ยวอะไรเลยนะฮะ เขาเตือนว่าการที่เราปฏิเสธความจริงที่เป็นสากล มันจะพาเราไปสู่สิ่งที่เรียกว่าเป็น nihilism นะครับ หรือเป็นสุญญนิยม ก็คือว่างเปล่านะ ภาวะที่คนไม่เชื่อว่ามีความดีหรือความถูกต้องอะไรเลยนะครับ สตราส์เสนอว่า สิทธิธรรมชาติมันก็จึงยังสำคัญอยู่นะครับ ความยุติธรรมบางอย่างต้องเป็นสากล เช่นการเคารพศักดิ์ศรีของคน การไม่กดขี่ผู้อื่นนะครับ หรือว่า อะไรอีกดี ความดีความงามในหลายๆอย่างนะครับ สิ่งเหล่านี้มนุษย์สามารถค้นพบผ่านเหตุผลได้ไม่ว่าจะอยู่ในยุคไหน ก็จะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสากล อ่า นี่สตราส์มองแบบนั้นนะครับ แล้วก็เช่นเคยผมก็ต้องออกตัวว่า ใน Crackers Basic แต่ละสัปดาห์เรามาเติม Layers ของความคิดหลายๆแบบให้กับทุกท่านนะครับ ดังนั้น สิ่งสำคัญไม่ใช่ประเด็นว่าในแต่ละ episode <coughs> สัปดาห์ไหนเป็นเรื่องที่ดีที่สุด ถูกต้องที่สุด ที่จะเลือกใช้เพียงหนึ่งเดียว ไม่ใช่ประเด็นนะครับ สิ่งสำคัญคือ มันมีวิธีคิดและวิธีอธิบายเรื่องราวต่างๆที่หลากหลาย <coughs> แล้วสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือเราต้องมี basic concept ที่มากพอนะครับ เพื่อที่จะเข้าใจได้ว่า สิ่งต่างๆรอบตัวเราถูกอธิบายอย่างไรบ้างนะครับ โอเค ประเด็นต่อมาศาสนาแล้วก็ปรัชญานะครับ สตราส์แยกแยะ <coughs> ระหว่างสองทาง สู่ความรู้นะครับ ประเด็นแรกคือ ศาสนา ความจริงมันได้รับมาจากการบัญชาหรือว่าลิขิตของสวรรค์ครับ จากการเปิดเผยรีวิวให้พวกเราได้รับรู้โดยพระเจ้าหรือว่าศาสดาที่ทำหน้าที่ตรงนั้นนะครับ แต่ในขณะที่ปรัชญาไม่ได้เป็นแบบศาสนา ความจริงจะบรรลุโดย reason ของมนุษย์ บรรลุโดยเหตุและผลของมนุษย์นะครับ สำหรับสตราส์ ศาสนาให้คำตอบเด็ดขาดว่า เราควรใช้ชีวิตอย่างไร แต่สำหรับผู้ที่ยัง สงสัยอยู่นะ ยังตั้งคำถามอยู่ตลอดเวลา น่าจะไม่ต้องพึ่งพาศาสนากล่าวคือพึ่งพาศาสนาอย่างเดียวอาจจะไม่พอนะครับ ปรัชญาต่างหากคือสนามรบทางความคิดที่สำคัญของ <coughs> คนที่ยังมี คำถามอยู่ตลอดเวลากับเรื่องต่างๆนะครับ สตราสยกตัวอย่างอริสโตเติลนะว่ามนุษย์สามารถใช้เหตุผลเพื่อ เข้าใจว่ามีสิ่งที่เรียกว่าเป็น the good หรือความดีเนี่ย บางอย่างที่เป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิตมนุษย์นะครับ เช่นการพัฒนา ขีดความสามารถของตนเอง การมีชีวิต ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างเป็นธรรมเป็นต้นนะครับ ประเด็นต่อมาสตราสวิจารณ์แม็กซ์เวเบอร์แล้วก็ลัทธิปฏิฐานนิยมด้วยนะครับ ซึ่ง <coughs> หนึ่งในเป้าหมายของสตราสคือการ argue สู้กับ มุมมองของเวเบอร์ในเรื่องของ fact and value distinction นะครับ อธิบาย fact value distinction ก็คือการพยายาม ที่จะ แยกนะครับ ระหว่างสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริง กับการให้คุณค่าออกจากกัน ซึ่งสิ่งนี้เป็นรากฐานของ สำนักหนึ่งในทางปรัชญาสังคมศาสตร์นะครับ เราเอาแบบสังเขปนะฮะ ก็คือสำนักที่ชื่อว่า positivism หรือว่าปฏิฐานนิยมนะครับ ซึ่งเขาจะพยายามแยกให้ขาดระหว่างข้อเท็จจริง และก็การให้คุณค่านะครับ เวเบอร์บอกว่า facts คือเราต้องวัดได้ตรวจสอบได้ ซึ่งซึ่งดี เราพูดแบบนี้ในทางการแพทย์ในทางวิทยาศาสตร์ มันก็ต้องเป็น facts วัดได้ตรวจสอบได้ แต่ว่าเรื่องราวในทางการเมืองเรื่องราวในทางสังคมศาสตร์ <coughs> พูดตรงๆ เราต้องยอมรับว่ามนุษย์ไม่ได้ อยู่กับ facts อย่างเดียว มนุษย์อยู่กับ values อยู่กับ emotions อยู่กับ โอหลายอย่างนะครับ ทั้งค่านิยมอยู่ทั้งคุณค่า ทั้งเรื่องของอารมณ์ดราม่านะครับ คนไทยก็อาจจะชอบแบบนี้ เราแม่งมีชีวิตอยู่กับดราม่าเป็นหลักนะครับ อืม สำหรับเวเบอร์ก็บอกว่า values ตรงนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนตัว ต้องแยก facts กับ value ออกจากกันนะครับ แต่สตราสเสนอว่าถ้าเรายอมรับแบบนี้ไปโดยสิ้นเชิงนะครับ เราก็เข้าไม่ถึงการที่จะบรรลุซึ่งศีลธรรมที่เป็นสากล เพราะสตราสเชื่อว่ามันมี สิ่งที่เป็น universal อยู่นะครับ การเมืองก็จะกลายเป็นเพียงเรื่องของการบริหารจัดการผลประโยชน์มากกว่านะครับ การแสวงหาความยุติธรรมนะฮะสตราสเสนอว่าความยุติธรรมสามารถเป็นเรื่องที่เรียนรู้ได้ทางเหตุผล ไม่ใช่เรื่องเฉพาะแค่เป็นเรื่องของความชอบส่วนตัว หรือว่าเป็นเรื่องแบบอัตวิสัยนะครับ <coughs> กล่าวโดยง่ายอีกทีคือสำหรับ เวเบอร์ ต้องการให้แยกออกจากกันอย่างเด็ดขาด แต่สตราสที่เชื่อในความเป็นสากลเนี่ยมองว่าจริงๆทั้ง facts และ value ก็อาจจะ ไม่ได้แยกขาดได้ขนาดนั้นนะครับ ประเด็นต่อมาคือในเรื่องของ natural rights ในบริบทของ สังคมอเมริกันนะครับ ซึ่งมองว่าเสรีภาพอาจจะกลายมาเป็นดาบสองคมนะ สตราส์นำงานของตัวเองมาผูกโยงกับการเมืองอเมริกันด้วยนะครับ โดยมองว่าแม้เสรีนิยมประชาธิปไตยหรือ liberal democracy เนี่ย มันจะให้ความสำคัญกับเสรีภาพส่วนบุคคลอย่างมากนะครับ แต่ถ้า ถ้าสังคมเสรีนิยมประชาธิปไตยเนี่ยขาด รากฐานทางศีลธรรมที่มีความมั่นคงด้วย มันก็อาจจะ ออกนอกลู่นอกทางไปสู่อะไรดี ไปสู่สิ่งที่ลัทธิสัมพัทธนิยมก็บอกว่า ใครๆก็มีสิทธิ์คิดอะไรก็ได้นะครับ หรือมันอาจมันอาจจะออกนอกลู่นอกทางไปสู่การเป็นลัทธิปัจเจกนิยมแบบสุดโต่ง ฉันเลือกทุกอย่างได้เพราะฉันอยากทำ มันก็อาจจะละเลยหลักการพื้นฐานที่เป็น ความดีงามร่วมกันแบบสากลว่าเราจะไม่ละเมิดคนอื่น หรือว่าเราจะนึกถึง สิ่งที่เป็น ความรับผิดชอบต่อส่วนรวมด้วยเป็นต้นนะครับ อย่างในยุคสมัยใหม่ในสมัยแห่งโซเชียลมีเดียของพวกเราเนี่ย เราก็จะเห็นว่าข้อคิดเห็นความเห็นแบบ my truth ความ ความจริงเป็นของฉัน ความจริงของฉันถูกต้องที่สุด ซึ่งน่ากลัว สตราส์เตือนว่ามัน ถ้าสังคมมันไม่มีมาตรฐานที่เป็น universal ร่วมกันบ้างเลย เราอาจจะไม่อาจ หาข้อยุติใดๆได้ ซึ่ง สุดท้ายน่าน่ากังวล ก็อาจจะนำไปสู่ความรุนแรงหรือว่า เอ่อ conflict อีกมากมายตามมานะครับ ดังนั้นแม้สตราส์จะสนับสนุนเสรีภาพ แต่เสรีภาพต้องยืนอยู่บนฐานของความยุติธรรมที่มัน หนักแน่นด้วยนะครับ ประเด็นต่อมาประเด็นสุดท้ายนะครับ เป็นดีเบตที่มีต่อไฮเดเกอร์ มาร์ตินไฮเดเกอร์นะครับ ระหว่าง ความเป็นปรัชญาประวัติศาสตร์กับความจริงสากล สตราส์เคยเป็นศิษย์ของไฮเดเกอร์อยู่ช่วงหนึ่งด้วยนะครับ ไฮเดเกอร์เนี่ยมองว่าความจริงทั้งหมดเลย ถูกกำหนดโดย context โดยบริบทในทางประวัติศาสตร์อย่างสุดขั้วเลย สตราส์ซึ่งอย่างที่เราพูดมา นั่นคืออันตราย เพราะว่ามันจะไม่มีสิ่งใดที่เรียกว่าเป็นความจริงที่มัน ข้ามพ้นยุคสมัยได้เลย ถ้าเราเชื่อว่ามันถูกกำหนดโดยประวัติศาสตร์ ทั้งหมดนะครับ สตราส์เสนอว่าความจริงที่เป็นอมตะ ใช้คำนี้ได้ไหม timeless truth timeless ก็คือมัน มันจริงแบบนี้เมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่แล้ววันนี้มันก็ยังจริงอยู่นะครับ timeless truth หลายเรื่องที่มนุษย์เข้าถึงได้อาจจะเป็นในเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นคน ความยุติธรรมขั้นพื้นฐานคุณธรรม ที่คนจะมีในสังคมส่วนรวมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือหากเราไปดูที่หลักสิทธิมนุษยชนสากลที่ ยู เอ็น ประกาศก็เป็นตัวอย่างร่วมสมัยที่พยายามจะทำให้เห็นว่าความจริงในทางศีลธรรมที่มัน ข้าม บริบททางประวัติศาสตร์ของแต่ละชาติเนี่ย มันก็มีแบบนี้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์คนใดที่ใดสังคมใดก็จะมีหลักการสากลเช่นนี้คุ้มครองอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามผู้ฟังสามารถคิดแล้วก็มองเห็นต่างจากสิ่งที่พูดมาได้ อันนี้เป็นมุมมองแบบ Strauss เท่านั้นนะครับ โดยสรุปนะฮะ Strauss กำลังพยายามจะบอกอะไรกับเราในโลกวันนี้ ใน Natural Right and History Strauss ต้องการให้เรา ไม่ยอมจำนนต่อกระแสของความเป็น ลัทธิสัมพัทธนิยมนะครับ ที่มีการแปรเปลี่ยนเชื่อมโยงไปตามบริบทสังคมต่างๆ หรือความ การนำไปสู่สุญญะนิยมหรือความว่างเปล่านะครับ หรือการ พิทักษ์ในเสรีภาพ อย่างมากจนกลายเป็นปัจเจกนิยมแบบไร้ขอบเขตนะครับ เขาชวนเรากลับไปตั้งคำถามพื้นฐานอีกครั้งนะ อะไรคือความยุติธรรม อะไรคือความดีที่ยั่งยืน เราสามารถ ค้นหาร่วมกันได้ไหม สิ่งที่เป็น universal truth หรือว่าความจริงหรือความดีงามที่เป็นสากลนะครับ โดย ก้าวพ้นบริบทของยุคสมัยนะครับ The Basic Podcast episode ที่ สี่สิบแปด ก็ขอจบลงตรงนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งบทเรียนทางปรัชญาการเมืองที่สำคัญ อาจจะฟังดูยากนิดนึง แต่ว่า ก็ถ้าค่อยๆขบคิดแล้วก็ไปไล่ตามอ่านใน reference ที่เรามีให้บนเว็บไซต์ด้วย Crackers Basic crackers books dot com slash basics มี S ด้วยนะครับ ก็ค้นหาที่ อี พี สี่สิบแปด ก็จะมีเนื้อหาหลักที่เป็นแก่นของการนำมาเล่าเรื่องวันนี้ แล้วก็ reference ด้วยนะครับ ก็ สำหรับ ฝากเอาไว้นะฮะสำหรับเอ่อ Nostr ตอนนี้ Crackers Book ไปอยู่บน Nostr ด้วยแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่รู้จักว่า Nostr คืออะไรลอง Google ดูก่อนเบื้องต้นนะฮะ N O S T R ก็เป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอีกรูปแบบหนึ่งที่ กระจายศูนย์ไม่มีตัวกลาง แล้วก็ สามารถที่จะต่อสู้กับประเด็นเรื่องของการเซนเซอร์ชิพหรืออะไรที่มากขึ้น แล้วก็มีข้อดีของการที่เราจะสามารถ zap นะครับส่ง ให้กำลังใจหรือว่าให้ทิปคอนเทนต์ต่างๆที่เราชื่นชอบได้ส่ง zap เป็นซาโตชิให้กับคอนเทนต์หรือครีเอเตอร์ที่ที่เราชื่นชอบนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถไปติดตามพวกเราบน Nostr ได้ด้วยนะฮะลองมีวิธีเข้าถึงหลายหลายทางแต่อันที่ง่ายที่สุดอาจจะเข้าผ่านเบราว์เซอร์นะครับ พิมพ์ว่า iris dot to i r i s dot t o slash crackers books ก็จะเจอ Cracker Book บน Nostr นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความที่มัน decentralized เราสามารถเข้าถึง Crackers Book บน Nostr ได้ด้วยแพลตฟอร์มอื่นด้วยนะทางนั้นเขาจะเรียกว่า Client เราจะเข้าถึง Client อื่นๆได้ด้วย ทั้งแอปพลิเคชันแล้วก็ web-based นะครับ มีหลายวิธี แต่อันที่ว่าไปเมื่อสักครู่ก็ง่ายสุดนะครับ ฝากติดตามหนังสือเล่มใหม่ๆของ Crackers Book ทุกเล่มที่ Shopee ของเรานะครับ ค้นหา Crackers Book หรือว่า เว็บเพจของเราก็ได้นะครับ เรามีเว็บช็อปของเราเองด้วย ชื่อว่า Crackers Book ขีดแล้วก็ shop dot com นะครับ ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า episode ที่ สี่สิบเก้า นะครับ สวัสดีครับ